กฎบัตรแมกนาคาตา หรือเรียกอีกชื่อว่ามหากฎบัตรเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นระหว่างพระเจ้าจอห์นแห่งอังกฤษและขุนนางชั้นสูงหลายคนซึ่งไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมในการใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมและขูดรีดภาษีจากประชาชนของพระเจ้าจอห์นได้ จึงยื่นข้อเสนอให้เกิดการปฏิรูปการใช้อำนาจของพระมหากษัตริย์และขอให้อำนาจของกษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมาย มีการลงนามข้อตกลงกันที่ลันนีมีดริมฝั่งแม่น้ำเทมส์เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ที่มาของกฎบัตรนั้นต้องย้อนไปถึงยุคพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่ง พระองค์ทำให้ขุนนางและนักบวชยอมตกอยู่ภายใต้อานัตของพระองค์และผู้สืบทอดอย่างที่ผู้ปกครองอังกฤษก่อนหน้าไม่อาจจะทำได้ ต่อมาเมื่อถึงยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในโอรสของพระเจ้าวิลเลียม บัลลังก์ของพระองค์ถูกท้าทายจากโรเบิร์ตดุกแห่งนอร์มังดีพระเชษฐาองค์โต เพื่อรักษาสถานะพระเจ้าเฮนรี่ยอมอ่อนข้อให้กับขุนนางและนักบวช โดยการออกกฎบัตรแห่งเสรีภาพ ในวันที่พระองค์ประกอบพิธีราชาภิเษก หลังจากยุคของพระเจ้าเฮนรี่กษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์มักออกกฎบัตรในลักษณะเดียวกัน เพื่อเอาใจขุนนางและนักบวชจนกลายเป็นจารีตประเพณีที่กษัตริย์เมื่อให้สัตยาบันในพิธีราชาภิเษกแล้วจะต้องบันทึกคำสัตยาบันของพระองค์เป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมลงประทับตาพระราชกร เมื่อถึงยุคพระเจ้าจอห์นพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พระองค์กลับไม่ได้ออกกฎบัตรตามธรรมเนียม เมื่อถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เหล่าขุนนางเรียกร้องให้พระองค์ให้สัตยาบันยืนยันสิทธิ์ของพวกตน หาไม่แล้วพวกเขาจะไม่ยอมออกรบตามพระบัญชา แต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อพระเจ้าจอห์นเริ่มทำสงครามกับฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง พระองค์ได้ชัยชนะเพียงในระยะแรกๆแต่เมื่อต้องขาดทรัพยากรทางทหาร และไม่ได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นสูงในพื้นที่ทำให้พระองค์ต้องเสียนอร์มังดีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่ ลำพังการพ่ายแพ้ในสงครามก็ทำให้พระองค์ต้องเสื่อมเสียพระเกียรติอยู่แล้วแต่พระองค์ก็ยังคงทำให้ชนชั้นสูงไม่พอใจยิ่งไปอีก เมื่อหลังการเสียชีวิตของฮูเบิร์ต วอนเทอร์ เสนาบดีและอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี พระองค์แต่งตั้งพญาติเข้ามากุมอำนาจในตำแหน่งสำคัญจนทำให้คณะรัฐบาลเป็นเพียงตรายางของพระองค์ พร้อมกันนี้พระองค์ยังขึ้นภาษีตรวจสอบการครอบครองทรัพย์ของชนชั้นสูงและแสวงประโยชน์จากการใช้พระราชอำนาจอย่างกว้างขวางเพื่อสะสมทรัพย์สำหรับทำสงครามต่อไป จนทำให้พระองค์ถูกมองว่าเป็นทรราช จากนั้นพระองค์ยังไปมีปัญหากับสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สาม เมื่อพระเจ้าจอห์นปฏิเสธที่จะยอมรับสเตเฟนแลงตันผู้ผ่านการคัดเลือกให้เป็นอาร์คบิชอปคนใหม่แทนฮูเบิร์ตวอลเทอร์ โดยอ้างว่าราชสำนักคือผู้มีอำนาจในการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งบิชอป ทำให้คริสตจักรประกาศลงโทษคว่ำบาตรพระเจ้าจอห์นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้า การคว่ำบาตรทำให้โบสถ์ในอังกฤษไม่ได้รับการคุ้มครองจากโรม พระเจ้าจอห์นจึงใช้อำนาจยึดที่ดินจากบาทหลวงที่ขัดขืนหรือหลบหนีทำให้พระองค์มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม โรมยกเลิกการคว่ำบาตร หลังพระเจ้าจอห์นยอมรับแลงตันเพื่อหวังได้รับการสนับสนุนจากคริสตจักรในความพยายามที่จะยึดดินแดนในภาคพื้นทวีปคืน ความไม่พอใจในตัวพระเจ้าจอห์นของบรรดาขุนนางนำไปสู่การวางแผนสังหารพระองค์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ พระเจ้าจอห์นสามารถโดดเดี่ยวบรรดาขุนนางที่ไม่พอใจพระองค์และเปิดฉากทำสงครามกับฝรั่งเศสตามแผนที่พระองค์วางไว้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ แต่การทำสงครามของพระองค์ไม่ได้สำเร็จดังเป้าหมาย เดือนตุลาคมปีเดียวกันหลังเสด็จกลับอังกฤษพระองค์ต้องเจอกับการต่อต้านอย่างรุนแรง มีการยื่นอุทธรณ์ไปยังสมเด็จสันตะปาปาให้เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ แต่หลังจากการเจรจาอย่างยาวนานทั้งสองฝ่ายได้เปิดทำสงครามกันในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า พวกบารอนเข้ามายึดเมืองหลวงไว้ได้ทั้งหมดยกเว้นที่หอคอยลอนดอนที่เดียว พระเจ้าจอห์นตกอยู่ในภาวะคับขันสถานการณ์บีบให้พระเจ้าจอห์นต้องยอมรับเงื่อนไขของฝ่ายขุนนางตามเอกสารกฎแห่งบารอน ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ก่อนได้ร่างสุดท้ายที่ได้รับความเห็นพ้องของทั้งสองฝ่ายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งกลายมาเป็นที่รู้จักกันในชื่อแมกนาคาตา อย่างไรก็ดีกฎบัตรฉบับนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อขุนนางที่ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมปฏิบัติตามส่วนพระเจ้าจอห์นเองก็ยื่นอุทธรณ์ต่อพระสันตะปาปา ซึ่งครั้งนี้โรมเข้าข้างกษัตริย์อังกฤษเกิดเป็นสงครามกลางเมืองครั้งใหม่กินเวลาจนกระทั่งพระเจ้าจอห์นสวรรคตโดยไม่รู้ผลแพ้ชนะ เมื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่สามขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาพระองค์จึงได้ออกกฎบัตรแมกนาคาตาใหม่อีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบหก เพื่อให้ขุนนางยอมกลับมาสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์ผู้ถือสิทธิปกครองอาณาจักรโดยธรรมและได้มีการออกกฎบัตรฉบับใหม่อีกสองครั้งในรัชสมัยของพระองค์ คือเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กฎบัตรแมกนาคาตาคือหลักฐานสำคัญของการปกครองด้วยกฎหมายที่แม้แต่กษัตริย์ก็ต้องยอมรับและเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาระบบรัฐธรรมนูญของอังกฤษ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ